สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสม ทุกท่านครับ วันนี้ ลุง ซองเหรียญ จะมาซองเหรียญเหรียญหนึ่งไงครับท่านได้เอานำไปศึกษา ลองนำไปซองเหรียญของท่านดูว่า แบบของลุง ของท่านจะมีหรือมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1 บาทของ ในหลวงร.10 พ.ศ. 2561นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก เป็นเหรียญที่ว่า นักสะสมทุกฐานน่าจะมีเก็บเอาไว้ ทุกฐานแล้วนะครับไม่ว่าเป็น เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท4ทองเหรียญ5 บาทหรือเหรียญ10 บาททองสี่ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของ รัชกาลที่10นะครับ เพราะว่าลุงคิดว่าต่อไป รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเหรียญพวกนี้ก็จะ หายากหรือว่า หมดไปจากตลาดก็เป็นได้เพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญนี้มีจำนวนผลิตที่ คิดว่าไม่มากไม่น้อยนะครับเพราะว่า น่าจะอยู่ประมาณกลางๆ เพราะเหรียญ1 บาท ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกจำนวนผลิต ต้องหลักร้อยขึ้นบนอยู่แล้วนะครับถึงหลักพัน นี่จำนวนผลิต ทั้งหมด489,600,000 เหรียญก็ถือว่า มากนะครับแต่ว่ายังไม่มากสุด เหรียญนี้ น่าจะว่า หาเหรียญที่ว่าพิเศษนี้น่าจะหายากมากเพราะว่า เครื่องมือที่ทำการผลิตเหรียญนะครับจากโรงกษาปณ์ ก็เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้แน่นอน เมื่อเครื่องทันสมัย ก็คิดว่าการผิดพลาดออกมาน่าจะยากมากครับ แต่อย่างที่ก็ว่าซี่เท้าอย่างรูปหลานนักพลาดอย่างรูปหลัง เครื่องผลิตถึงจะทันสมัยแค่ไหน ก็ต้องมีการผิดพลาดออกมาอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยอย่างที่ฐานนี้มากๆคือพวกเลี้ยนว่าเสี้ยนสงและว่าเสี้ยนเอียง วันนี้ลุงจะนำอีกเหรียญหนึ่งที่ไม่ใช่สองเหรียญนั้นนะครับ เป็นเหรียญแต่ว่า ปั๊มซ้อนหรือปั๊มสองครั้งนะครับ ถ้านักสะสมคนไหนเอ็นแล้วจะไปเรียกแบบอื่นลุงก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าทางความคิด น่าจะเรียกว่าเหรียญปั๊มซ้ำนะครับเพราะว่า รู้สึกจะมีการปั๊มสองครั้งนะครับ คือปั๊มครั้งแรก ช่วงนี้นะครับปั๊มครั้งแรก เนี่ยมันเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ไถลงมา น่าจะไม่ค่อยติดนะครับเลยมีขั้นปั๊มซ้ำลงไปอีกครั้งนึง แต่บังเอิญการปั๊มครั้งที่สองนี่มันไม่ตรงรอยเดิมนะครับ มันจะเคลื่อนไปด้านหน้าด้านขวามือของในหลวงนะครับ นิดหนึ่งเลยทำให้ รอยปั๊มครั้งแรกมันเกินออกมานะครับอย่างนี้นะชัด เดี๋ยวลุงจะ ส่องให้ดูกันเห็นแบบชัดๆไปเลยนะครับตามที่ผม ได้ชี้ให้ดูแล้วเดี๋ยวว่าอยู่บริเวณไหน ดูนะครับ ครับ อันนี้เห็นชัดมากครับว่าใช่คลองจ้องไปจะเห็น เป็นชั้นเลยนะครับ คือด้านหลังของ ร.10นะครับ ตั้งแต่ พระเศียร ลงมาด้านหลังเลยลงถึงคอถึงเสื้อ เราจ่ายคำแบบบ้านๆกันนะครับเนี่ยเราจ่ายราชาทรัพย์นึงกับความอยาก ลงมาถึงเสื้อ จะเห็น เป็นช่องจันทร์ชัดเจนเลยครับ ลุงเลยเรียกว่าเป็นเหรียญปั๊มซ้ำนะครับ ครับเห็นกันแล้วใช่ไหมครับชัดๆเลยนะ คือ ลุงคิดว่า หลักนักสะสมกลางคงจะมีเรื่องนี้มากอยู่แล้วนะครับอย่างแค่ว่า พอลองไปส่องดูว่า จะพิเศษมีเหรียญพิเศษมีเหรียญ ทำผิดพลาดเหมือนของลุง หรือมาหรืออาจจะมีมาก็ของลุงโดยซ้ำก็เป็นได้ลองไปส่องดูกันนะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหลังลุงยังมีเรียน ที่แปลกๆว่านี่ อีกหลายเรื่องนะครับ จะเอามาทำ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับในหลักนักสะสมทุกจาน ครับสำหรับวันนี้ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็พบกันคลิปหน้า เสียก็ช่วยกด ติดตามช่องของลุง กันอีกช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูเรียน ไม่เรียนแปลกๆซึ่งลุงว่า ลุงจะพยายามมาเรียน ที่ไม่ค่อยมีใครออกมารีวิวมาก่อน ให้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีหลักนักสะสมกินข้าวกันได้นอนหลับกันดี มีเห็นชายแล้วกันต่างๆนะครับสวัสดีครับ